สวัสดีค่ะ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวกล้องติดปืนนะคะสำหรับสายล่าสายเดินป่านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นกาโม่ 39x40 นะคะ จะมีวิธีการใช้ยังไง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกาโม่ 3-9x40 นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปรับในนะคะ รุ่นมาตรฐานนะ ไม่มีไฟนะคะ ไม่มีไฟ 3-9 นะคะ ก็คือปรับได้ตั้งแต่ 3 เท่าถึง 9 เท่านะคะ สามารถปรับระดับได้ตรงนี้เลย
และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เรา
ทุกคนเปิดฝาออกได้เลยนะคะ
ค่ะทุกคน
เปิดฝาออกได้เลยแล้วปรับระดับที่ตรงนี้นะคะ
มากนะแล้วก็คิดว่าจะทำให้คลิปของเราน่ารักขึ้นแบบไม่มี
พอได้ระดับที่ต้องการแล้วนะคะก็ปิดฝาไปได้เลย
ลองเอาไปปรับใช้ได้นะว่าตัวเองชอบเทคนิคไหนนะคะ จะได้เป็นความคิดของ
พอได้ระดับที่ต้องการปุ๊บ
ที่ถูกใจเนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าอยากให้แชร์เทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอก
ทุกคนปิดฝาไปได้เลยค่ะ หน้าเลนจะอยู่ที่
ชอบเทคนิคไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอก
40 มิลนะคะ หน้าเลนจะอยู่ที่ 40 มิลนะ
บ๊ายบายนะคะ
ลำกล้องคอกล้องจะอยู่ที่ 25 มิล น้ำหนักเบานะคะ แต่แข็งแรงและทนทานมากๆ กระจกคือใสกิ๊กเลยทุกคน
เอฟเฟกต์แบบเฮ้ยฟองอากาศ
เส้นเลงนะคะจะเป็นสีดำนะคะ
สบู่ออกมา
อันนี้คือผ่านกล้องก็คือ
ก็เลยลอง
ชัดใส
เข้ามา
มากๆเลยนะคะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือ
ให้ฟองสบู่มันค่อยๆน้ำหรือเร็วนะคะ
ชัดมากๆ อันนี้คือผ่านกล้องนะคะทุกคน
หรือแม้แต่อันนี้นะฟองไม่
เส้นเลงคือชัดมากๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบนะคะ ก็จัดกันได้เลย ตอนนี้นะคะ ทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือของแถมนะคะ ที่ทางร้านจะแถมไปให้เนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าเช็ดเลนนะคะ ทางร้านแถมไปให้ แล้วก็ไฟฉายคาดหัว ทางร้านก็แถมไปให้เหมือนกันนะคะ ระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำทางร้านก็แถมให้ แล้วก็ขาจับนะคะ ทุกคนสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ 11 มิล 20 มิลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อ เดี๋ยว ทางร้านนะคะ จะแปะลิ้งค์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรเพจนะคะ ไว้ให้สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นยังไม่หมดนะทุกคนรีบมาจัดกันได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีลงรุ่นใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ